สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพามาชมรถเข้าใหม่1คันนะฮะต้องบอกว่าคันนี้เล่าเรื่องก่อนนะฮะว่าที่มาที่ไปยังไงนะคือคันนี้ลูกค้า FC ผมเองนะฮะติดต่อมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับว่าให้ประเมินลดราคาคันนี้นะฮะผมก็เลยตีราคาไปให้แกนะฮะ พอเมื่อวานนะฮะแกเลยโทรบอกว่า โอเคขายนะก็เลยวิ่งไปเอามาอยู่ที่อุดรนะครับนะฮะ อำเภออะไรพดุง อะไรนะ ฮะ บ้านดุงนะฮะบ้านดุงนะครับผมนะฮะเพิ่งไปซื้อมาเมื่อวานมาถึงตอนเย็นแล้วก็ล้างนะฮะล้างทำความสะอาดเพิ่งเสร็จเลยนะฮะแต่ก็จริงๆมันเป็นรถผมฮะแต่พี่ชาย พี่เอแก ขอตัดไปนะฮะคันนี้ก็แบ่งๆกันไปนะฮะกำไรแค่หลักพันเท่านั้นเองนะฮะก็เป็นรถบ้าน 100% แน่นอนแล้วก็การขับขี่นะฮะผมลองขับขี่แล้วขับขี่ดีเครื่องดีมากมาชมสภาพคันนี้จะขายตามสภาพเหมือนเดิมนะฮะราคาเบาๆมากคันนี้จดทะเบียนปี 2551 นะฮะ จดทะเบียนปี 2551 เป็นตัวกล่อง U2 แล้วก็คือกล่องปลั๊กข้างนะฮะ U1 จะเป็นปลั๊กหน้านะครับผมนะมาชมสภาพกันนะฮะคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.5 Common Rail นะครับผมนะฮะเป็นตัวกระจกไฟฟ้า Highlander ก็คือตัวสูงนั่นเองนะฮะ <coughs> ขออภัยนะฮะมาดูนะครับล้อยางนะครับเจ้าของเดิมใส่มาเป็นยาง 255 50 18 นะครับยางดีนะครับผมนะฮะยางยังสภาพดีมากนะฮะลงพื้นน้อยแก้มยางยังสวยนะครับนะฮะชัดทรงชัดซีนะฮะดูนะสวยชัดซีสวยนะครับนะฮะไม่เคยพ่นสีกันสนิมมานะครับเนี่ยดูในช่วงล่างนะครับผมนะเพิ่งล้างน้ำความสะอาดเมื่อกี้นี่เองนะฮะเห็นไหมฮะคัสซีดีนะครับนะก็คือทางเนี้ยทางอุดรนะฮะจะเป็นดินแดงแต่เขาไม่น้ำไม่เค็มนะครับผมนะฮะถึงจะเป็นแดงแต่ไม่ใช่สนิมนะครับผมนะฮะบันไดข้างฝั่งนี้สมบูรณ์แบบนะครับสีสันลบนะครับผมก็จะมีริ้วรอยขูดขีดรอยขวนนิดนึงนะฮะถ้าปัดเงาก็จะสวยนะฮะสังเกตก็คือจะมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆแค่ผิวแลกเกอร์นะครับปัดเงาหาย แต่ฝั่งนี้ก็จะมีลักยิ้มเหมือนเปิดประตูไปกระแทกนะฮะเหมือนเปิดประตูไปกระแทกจะมีอยู่นะครับผมนะฮะ ภายในนะฮะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับนะฮะกระจกไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับใช้งานได้นะครับแล้วฝั่งด้านข้างคนขับใช้งานได้นะปรับกระจกมองข้างฝั่งคนขับเข้าออกบนล่างใช้งานได้นะครับฝั่งด้านซ้ายนะครับเข้า ออก บนล่างใช้งานได้นะฮะส่วนพับกระจกมองข้างนะกดพับข้างนี้ข้างนั้นไม่พับข้างนั้นน่าจะมีปัญหานะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของปลั๊กหรือว่าตัวเฟืองพลาสติกของมันมันจะชอบเสียเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ส่วนกุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทนะครับเป็นกุญแจรีโมท เลขไมล์คันนี้นะฮะดูเลขไมล์นะฮะ สังเกตเลขไมล์อยู่ที่ 134,000 กิโลเป็นไมล์แท้นะครับผม ไมล์แท้แน่นอนเราซื้อกับมือลูกค้านะครับไม่ได้ผ่านพ่อค้าหรือว่าผ่านลานประมูลนะครับคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะครับความเดิมนะฮะนี่น็อตแก้มสังเกตนะฮะไม่มีรอยขยับไม่มีรอยขันนะครับสีไม่แตกมียางรางน้ำตัวนี้ฉีกขาดน่าจะเกิดจากปัญหาในส่วนของรถกุญแจรีโมทชอบล็อกอันนี้เคยเจอเกือบทุกคันนะฮะเวลาล็อกนะฮะเขาก็จะแทงมากดพวกกระจกไฟฟ้านะฮะแทงเหล็กลงมาตัวนี้จะชอบขาดนะฮะเกือบทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น D-Max ไม่ว่าจะเป็นเชฟหรือว่า Toyota ก็มักจะเจอปัญหานี้บ่อยรถล็อกมันก็ต้องประทำประมาณนี้นะครับผมนะฮะ แล้วก็ ในส่วนความเดิมนะครับดูเม็ดอาร์คนะฮะสีไม่เคยสาดสีเข้ามาเม็ดอาร์คเดิมทั้งหมดนะครับ เม็ดอาร์คเดิมไม่มีเปลี่ยนเม็ดอาร์คไม่มีเปลี่ยนเสาเปลี่ยนอะไรนะครับคือรถเดิมๆนะครับคันนี้รถเดิมๆเลยนะฮะชุดโอนเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับชุดโอนลอยมีให้เล่มเอกสารนะครับนะฮะคันนี้นะครับ นะฮะเดี๋ยวผมอ่านให้ดูนะฮะอาจจะไม่ดูในส่วนของชื่อนะครับเดี๋ยวติดสิทธิส่วนบุคคลละเมิดการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลจดทะเบียนปี 2551 นะครับเครื่องยนต์ 2499 คือ 2,500 ซีซีนั่นเองเป็นเครื่องยนต์ดีเซล แรงม้าอยู่ที่ 116 แรงม้านะครับคันนี้มีนะครับบางคันก็ขนส่งไม่ค่อยลงนะฮะสำหรับ D-Max นะครับในเรื่องของแรงม้า จัดผ่านนะฮะคันนี้เป็นเล่มเดิมจดทะเบียนกับวันที่ครอบครองคือวันที่เดียวกันนะฮะแสดงว่านี่คือยังเป็นเล่มเดิมอยู่การสังเกตเล่มเดิมคือวันที่ครอบครองนะฮะกับวันที่จดทะเบียนต้องเป็นวันเดียวกันนั่นคือเล่มทะเบียนเดิมนะครับ คันนี้จัดผ่านธนาคารเกียรตินาคินนะครับเป็นผู้หญิงนะครับรับโอนเมื่อปี 57 นะครับแล้วก็ไปรีไฟแนนซ์กับธนาคารไทยพาณิชย์อีกนะฮะแล้วก็รับโอนเมื่อปี 62 นะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับก็เปลี่ยนมือมาเป็นพี่ผู้ชายเมื่อปี 66 นะฮะมีแค่นี้นะครับโดยการซื้อสดไม่ได้จัดไฟแนนซ์นะครับภาษี 1,050 บาทเท่านั้นเองเป็นกระบะแคปนะครับ หน้า 18 ไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนเพราะเนี่ยคือเล่มเดิมนะครับผมนะฮะในนี้ไม่มีก็คือมีแค่เปลี่ยนโอนไปจากไฟแนนซ์ไฟแนนซ์กลับมาเราเปลี่ยนไปหาไฟแนนซ์ไฟแนนซ์กลับมาหาเราเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะเบาะนะฮะยังสภาพดีจะมีรอยเย็บด้านข้างนิดหน่อยนะครับพวกนั้นยังสวยฟองน้ำยังเต็มนะครับ กระบะแคปอ่ะนะครับอันนี้เพิ่งล้างแล้วลืมนะลืมเอาลงมานะฮะ เบาะแคปมีนะครับเบาะแคปเดิมเขาจะเป็นรางไม้นะครับแต่นี้เขาเอาอลูมิเนียมเหล็กมาทำนะฮะนะแต่เบาะยังสวยนะครับห้องแคปสวยหลังคาสะอาดสะอ้านนะครับได้ความเดิมนะครับนะฮะไม่เจาะไม่ติดเครื่องเสียงนะครับมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะฮะ ฝาปิดคอนโซลกลางตัวนี้หายนะครับเจ้าของรถเขาบอกว่าเขาซื้อรถมากับเจ้าของมือแรกไม่เห็นเลยนะครับเราก็หาไม่เจอมันก็น่าจะเปิดแล้วมันก็จะบานพับมันน่าจะเสียแล้วก็เอาออกนะฮะ ส่วนตัวรถบางนะฮะฟังเสียงนะครับ เสียงบางๆนะฮะ พวกนี้ยังคงเป็นสีเดิมแต่ว่าชิ้นนี้เคยเก็บแล้วนะครับแต่นะฮะดูสังเกตเม็ดอาร์คก็ยังเดิมอยู่นะครับผมนะฮะเม็ดอาร์คเขายังเดิมอยู่แต่เคยทำสีมาสังเกตไม่ยากนะฮะเพราะฟังเสียงก็พอรู้แล้วก็จะมีผิวสีที่มัน เริ่มมีขึ้นพื้นนิดหน่อยนะฮะอันนี้ก็คือเคยทำสีมาแล้วนะฮะยางหลังดีเช่นกันแชสซีสวยเห็นไหมฮะแชสซีไม่ได้พ่นกันสนิมนะครับอันนี้เราเคลือบน้ำยามันก็จะออกเงาๆนิดหน่อยนะครับนะฮะมาทางด้านท้ายนะครับผมนะฮะด้านท้ายอันนี้น่าจะเปิดไฟหน้าไว้เดี๋ยวขอปิดไฟหน้าก่อนนะฮะ ขอปิดไฟหน้าแป๊บหนึ่งเมื่อกี้เราเปิดให้ดูเลขไมล์นะฮะ อ่ะมาดูนะฮะฝาท้ายนี้เคยเก็บมาเช่นกันสังเกตนะฮะจะมีสีด่างนะครับผมนะฮะจะมีเก็บมาอยู่บ้างนะฮะชิ้นนี้ก็จะมีขึ้นพื้นนิดหน่อยนะครับ กันชนท้ายยังคงเป็นกันชนเดิมนะฮะกันชนท้ายยังสวยอยู่นะฮะมีขูดขีดนิดๆตามการใช้งานนะครับยางอะไหล่มีอยู่นะครับแต่ผิวยางอะไหล่ไม่ค่อยสวยนะครับช่วงล่างล้างให้แล้วนะครับก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะฮะฝั่งด้านนี้นะครับฝั่งด้านนี้ยังคงเป็นสีเดิมแต่ก็จะมีริ้วรอยอยู่บ้างนะครับปัดเงาก็น่าจะสวยนะครับนี่ครับ นะฮะยังสวยอยู่แล้วก็แชสซีฝั่งนี้ก็ยังสวยนะครับล้อยางก็หล่อๆเลยนะครับใส่รถเข้ากันดีนะฮะนี่ครับเม็ดอาร์คเปลือกกระบะยังเดิมนะครับผมนะยังเดิมอยู่นะฮะ สังเกตยังเดิมอยู่นะครับ บันไดข้างยังคงสมบูรณ์แบบทั้งสองฝั่งนะครับ แคบสวยนะครับมีประตูมีลักยิ้มหน่อยมีขูดขีดเหมือนรถขี่ไปก็จะเจอพวกกิ่งไม้หรือว่าไปไล่ไปนานนิดหนึ่งนะฮะจะเป็นรอยขีดแต่ปัดหายนะฮะจริงๆปัดเงาหายถ้าแค่นี้นะครับไม่ถึงมันยังอยู่ชั้นผิวของแลกเกอร์สามารถปัดหายอยู่นะครับส่วนฟิล์มนะฮะฟิล์มยังสวยสภาพยังดีอยู่ฟิล์มไม่มีฟองอากาศนะครับฟิล์มยังใช้งานได้ดีคอนโซลสวยนะฮะคอนโซลไม่มีเจาะไม่มียึดนะครับจะมีติดตั้งเพิ่มเติมในข้อดีก็คือเป็นจอ Android มาให้น่าจะ10กว่านิ้วนะครับผมน่าจะ10นิ้วนะครับจอใหญ่มากนะฮะถือได้จอใหญ่มากแล้วก็ใช้งานได้ด้วยนะครับ book service มีให้นะครับเจ้าของรถเดิมยังเก็บไว้อยู่นะครับเป็นตัว Gold Series นะครับคันนี้เป็นตัว Gold Series นะครับนะฮะใน book service นะครับ นะ นี่นะครับผม นะครับชุด ยังอยู่นะครับผมนะฮะยังอยู่นะฮะ ก็ข้อดีนะฮะมีอยู่ไม่อยู่นะฮะ มีให้นี่ด้วยนะครับมีเจ้าของรถเดิมด้วยนะฮะอันนี้เราจะไม่ให้ดูอันนี้ขอเก็บออกนะฮะเพื่อ ไม่มีผลกระทบต่อเจ้าของรถนะครับอันนี้รถบ้านจริงๆนะฮะรูปยังมีอยู่นะฮะขอเก็บไว้ก่อนนะฮะในส่วนนี้ นอกนั้น นะฮะ ก็เป็นพรบทั่วไปนะครับ จอใช้งานได้นะครับผมนะฮะส่วนความเดิมฝั่งนี้ให้ดูเม็ดอาร์คนะครับนี่ครับเม็ดอาร์คยังคงเดิมทั้งหมดนะครับ นะเสา A เสา B นะฮะหน้าซ้ายขวาไม่มีปัญหาไม่มีโดนไม่มีคว่ำนะครับผมนะฮะไม่มีโดนไม่มีคว่ำนะฮะ อันนี้ถ้าใส่ไม่เป็นต้องค่อยๆใส่นะครับกระดูกงูตัวนี้นะถ้าเราบังคับฝืนมันจะเบี้ยวนะครับบิดเบี้ยวไปนะฮะ มาดูนะครับผมนะฮะทางด้านหน้าภาษีก็อยู่ที่ปีหน้ากุมภานะครับยังพอเหลืออีกประมาณ 2 เดือนนะครับผมนะ2 เดือนเศษๆนะฮะส่วนแก้มสวยนะครับแชสซีฝั่งนี้ก็สวยอยู่นะครับแต่ก็จะมีคราบด่างนิดหน่อยล้างไม่ได้สะอาดเท่าไหร่นะครับผมนะฮะ มี กันชนหน้ากับคิ้วล้อรอยเบียดนิดหน่อยน่าจะเลี้ยวไม่พ้นนะครับนะแต่ไม่สูญเสียมาถึงแก้มนะครับไม่มีปัญหาไม่ลึกไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมนะฮะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ใช้งานได้ปกตินะครับผมนะฮะถ้าขัดไฟหน้าจะสวยนิดนึงนะฮะจะใสกว่านี้นะฮะ กระจังหน้านะฮะมีคิ้วตัวนี้หลุดไป เจอปัญหาบ่อยในส่วนอีซูซุนะครับคิ้วตัวโครเมียมชอบหลุดนะฮะก็จะดูอาจจะไม่ดูขี้เหร่มากแต่ก็จะไม่สวยเต็มที่เท่ากับกระจังหน้าเดิมๆของเขานะครับ เรามาดูห้องเครื่องกันทีนี้นะครับจุดสำคัญของรถนะฮะส่วนมากจะอยู่ในเรื่องของเครื่องเกียร์ ช่วงล่างแล้วก็ตัวแชสซีนะครับเป็นหลักนะฮะเครื่องยนต์นะมาดูทางนี้นะครับ เครื่องยนต์เห็นไหมประเกนยังแดงนะฮะยังเป็นเครื่องเดิมๆที่ไม่เคยผ่านการแกะนะครับไม่เคยผ่านการแกะหมายถึงนะฮะยังไม่เคยรื้อเครื่องนะครับผมนะฮะยังไม่เคยรื้อเครื่องก็คือยังไม่เคยโอเวอร์ฮอนเครื่องน็อกเครื่องเสียหายเครื่องหลวมนะฮะ นะมาดูซุ้มซอกนี่ครับดูในส่วนของฝากระโปรงก่อนน็อตไม่แกะนะครับสังเกตดีๆน็อตสองตัวนี้จะไม่มีเหลี่ยมเสียนะครับสีไม่แตกนะครับซุ้มซอกได้เดิมได้ระบบเบรกเป็น ABS นะครับผมนะฮะนี่ครับระบบเบรกเป็น ABS นะฮะรถเดิมๆไม่มีการโมนะฮะ EGR ยังอยู่นะฮะ EGR ยังอยู่แอร์เดิมนะครับซุ้มซอกเดิมคานหน้าเดิมๆน็อตแก้มไม่ขยับนะสติกเกอร์ ยังอยู่นะฮะเพจเดิมนะฮะหมุดเดิม เพจไม่ยับเลขคานเพจชัดเจนนะครับผมบอกเรื่องตัวถังเลขเครื่องนะครับแบบตัวรถต่างๆนะครับจะอยู่ครบคานหน้าเดิมๆหม้อน้ำเดิมนะครับเป็นหม้อน้ำอีซูแท้เลยนะครับจะมีบาร์โค้ด QR code ตรงนี้นะฮะจะมี QR code ตรงนี้คานหน้าเดิมๆซุกซอกฝั่งนี้เดิมน็อตไม่แกะนะครับผมนะฮะน็อตไม่แกะกล่องเป็น U2 ก็คือ เป็นกล่องปลั๊กข้างแล้วปัญหาน้อยมากนะฮะ EGR ไม่ถอดนะฮะเดิมๆเทอร์โบเดิมๆนะฮะฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วกันนะฮะทีนี้นี่ฮะดูอันนี้ด้วยลืมบอกไปนะครับฝั่งนี้ก็ไม่แกะเช่นกันฝากระโปรงกันความร้อนเดิมนะฮะอันนี้กันความร้อนเดิมไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับเดิมๆจะดูง่าย แล้วก็ซีลเดิมสติกเกอร์อยู่ครบเป็นฝาเดิมนะครับผมนะฮะฟังเสียงเครื่องยนต์กันทีนี้นะฮะ นี่ครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายไมล์เป็นไมล์ฟาดนะฮะที่เรียกกันนะก็คือการ reset ของเขานะฮะก็คือเวลาบิดสวิตช์ปุ๊บนะฮะไมล์มันจะ reset ไปข้างหน้าก่อนแล้วกลับคืนมานะฮะตัวนี้เป็นโฉมนี้แล้วนะครับเครื่องยนต์ดังเพราะมากไม่เคกนะฮะไม่มีเรื่องของเครื่องยนต์เคกไม่มีปัญหาเรื่องของหัวฉีดควันไม่ดำไม่ขาวนะครับผมนะฮะ ดูกำลังอัดเครื่องยนต์นะครับนะฮะนี่ครับคันนี้เครื่องยนต์ดีมากนะฮะเครื่องยนต์ดีมาก mark ทุกอย่างยังเดิมทั้งหมดนะฮะสังเกตนะฮะด้านข้าง พวก mark ต่างๆอยู่ครบนะฮะยังไม่มีแกะไม่มีรื้อนะครับนะฮะอันนี้ดูง่ายสำหรับคันนี้เลยนะครับ ส่วนนะฮะ ระบบระบายความร้อนเครื่องยนต์นะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นะฮะเครื่องร้อนแล้วแหละนะครับผมคันนี้ นี่ครับมาดูนะฮะ อันนี้เปิดนะฮะสังเกตเนี่ยถ้ามีฟองอากาศมันขึ้นแล้วนะครับมันจะขึ้นเป็นผืนเล็กๆแสดงว่ามีประเก็นรั่วนิดๆแต่ถ้าน้ำดัน พุ่งนะฮะแสดงว่านั่นคือฝารั่วนะครับก็คือหนักเลยแบบนั้นนะครับผม ระบบแอร์ทำงานปกติแอร์เย็นปกตินะครับนะฮะ อย่าทำไมผมบอกว่าเวลาแอร์เย็นแล้วจับแบบนี้นะครับมันจะมีนะฮะมันจะมีท่อนี้จะเย็นนะฮะอีกท่อหนึ่งจะเป็นลมร้อนไปผ่านระบบนะฮะแล้วก็กลายออกมาเป็นระบบเป็นความดันความเย็นอันนี้ตัวนี้ย้อนมาจากด้านในนะครับนะฮะ โอเคนะครับส่วนคันนี้นะครับผมนะฮะ บอกราคากันเลยนะครับนะฮะผมตัดให้พี่แกจริงๆกำไรเหลือน้อยมากนะครับผมก็ได้หลักพันเท่านั้นเองที่ขายรถคันนี้ให้แกแกก็ขายกำไรหลักพันเช่นกันนะครับคันนี้นะฮะ สนใจติดต่อพี่เอได้เลยเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับราคาก็จะอยู่ที่ 149,000 บาทนะฮะ 149,000 บาทถามว่าโคตรถูกนะครับถูกมากถ้าเป็นต้นปีคันนี้ผมขายอยู่ประมาณ 210,000 กว่าบาทนะครับนะฮะซึ่งเป็นโกซีรีส์เป็นรถที่น่าใช้นะครับคนหาเยอะสีโดยเฉพาะสีนี้นะครับนะสีนี้สวยดูสวยนานนะครับ 149,000 บาทติดต่อพี่เอได้นะทีนี้มาเดี๋ยวผมพาลองขับนะครับ นะเดี๋ยวผมพาลองขับนะฮะ เดี๋ยวเราลองขับนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเราลองขับหน่อยภายในก็อาจจะไม่ได้ซักฟอกนะครับเพราะว่าการซักฟอกมันจะเพิ่มต้นทุนราคาที่ไปอีกนะก็จะขายอีกราคาหนึ่งนะฮะแต่ว่านี้เราจะขายเป็นราคาตัดตามสภาพไม่ได้ขี้เหร่เลยสำหรับรถคันนี้นะครับด้วยเลขไมล์ที่ 130,000 กว่ากิโล ท่านใช้ไปนะฮะดูแลในเรื่องของระบบน้ำอย่าให้รั่วเติมน้ำมันเครื่องอย่าให้ขาดนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะนะฮะท่านใช้ไปเลยอีก10 ปีเครื่องยนต์ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับระบบแอร์เย็นนะฮะใช้งานปกติเลยอ่ะมาดูนะครับผมนะฮะ โอเคเดี๋ยวรอนะครับรอรถนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอดูรถก่อนนะฮะเดี๋ยวผมข้ามทางเดี๋ยวกดคันเร่งเราจะขี่แบบปกติกันก่อนนะครับผมนะฮะ 149,000 ติดต่อพี่ได้เลยนะครับผมปล่อยให้แกแล้วผมได้กำไรหลักพันขอกันนะฮะก็อยู่ด้วยกันนะฮะพี่แกจะขายรถคัน2คันนะครับ ก็แบ่งให้พี่แกแล้วติดต่อพี่แกได้เลยนะคะราคาก็ต่อรองกับแกได้เลยนะครับเกียร์แน่นดีนะครับเกียร์นี้คือไมล์130,000แท้ๆนะครับถ้าเกียร์ยังแน่นดีแบบนี้ไม่ค่อยหลวมนะในเกียร์ว่างมันหลวมอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องตกใจถ้าเกียร์ว่างไม่หลวมแสดงว่ามันยังอยู่ ในเกียร์อื่นนะครับผมนะแต่เวลาเราเข้าเราจะแน่นนะครับจะไม่ค่อยโยกมากนะฮะบางคันนี่โยกแบบโอ้โห นะฮะยังกะเกียร์จะหลุดนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมกลับรถตรงนี้เดี๋ยวพาลองนะฮะทีนี้นะฮะ รอจังหวะรถนิดนึงนะครับรถเยอะมากแล้วก็จุดกลับรถไม่มีเลนให้เรา เบี่ยงไปเลยนะฮะ โอเคนะครับกดคันเร่งขึ้นเนินนะฮะนี่เกียร์1นะครับผมนะ นี่เกียร์2นะฮะอัตราเร่งดีมากควันดำนิดๆไม่เยอะเป็นเรื่องธรรมดาของการกดความเร็วที่ 80-90% อยู่แล้วนะครับนี่เราขึ้นเนินนะฮะ นี่ฮะอยู่ที่เกียร์4แล้วก็เกียร์5นะครับปล่อยมือได้อยู่นะครับผมนะฮะศูนย์ได้ดีอยู่ นะฮะประมาณนี้ 149,000 บาทติดต่อพี่เอได้เลยด้านล่างนะครับคุยกันได้เลยลองขับมาลองมาอะไรหรือว่าจะมัดจำหรือยังไงจะให้จัดส่งคุยกับพี่แกได้เลยนะครับนะฮะคันนี้ก็คือผมปล่อยให้แกแล้วจริงๆผมไม่อยากปล่อยนะครับนะฮะแต่ถ้าขอกันมันสามารถแบ่งกันได้นะครับผมนะฮะในส่วนของคนรู้จักกันนะฮะถ้าไม่ใช่คนรู้จักกันราคานี้ไม่ปล่อยแน่นอนนะครับผมนะ อ่ะประมาณนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ